เสียไรนั่นสิวันนี้กินดาสลองซอปีมาซอปีมาเหนือ สวัสดีพี่เหนือนะคะ มาบ้านโป่งวันไหน วันไหนหือ จำไม่ได้เลยน่ะ
สุดท้ายเป็นควาย
เออพี่เยาวเลศขอบคุณค่ะ พี่เยาวเลศเปิดตุ้งวันนี้ส่องแดงสาธุขอเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง ขอบคุณนะคะพี่สาว เขามอบรถบ้านด้วยใช่วันนี้ วันนี้เพื่อนสาวเราจะมีรถบ้านแล้วนะ สวัสดีพี่เมษาครับ คิดถึงเหมือนกันนะนะ วัดใหญ่ด้วยคนเยอะด้วยค่ะพี่ น้องขวัญวันที่แปดเล่นบารมีหรือเปล่า ไปนะคะพี่ถ้าไม่ได้มีงานที่บ้านไปนะ ที่ไหนคือพี่เจนนี่ลีทำไมมีคนถามเยอะจังวันที่แปด เขามอบรถบ้านวันไหนวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้อ่ะ ตอนยี่หว่ามาเลี้ยงในรถ <laughs> เออเนาะทีนี้แม่เขามีรถบ้านแล้ว เอาลูกเขามาเลี้ยงในรถได้ไหม บางพี เอา บางพีน่าจะได้ แปดคือพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่เจนนี่ลีถ้าพรุ่งนี้ไปค่ะ สมุทรสาครไปวันนี้มอบรถบ้านโอเค ไปร่วมกันยินดีค่ะยินดี กับความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในชีวิตของเพื่อนเรา รถมารอแล้วนี่เฮีย วาสนาเนาะ ขอให้มีรถบ้านแฝด คู่กับเพื่อน <laughs> เลี้ยงลูกบันเทิงเลยทีนี้ พี่กวางขอบคุณค่ะพี่กวางมาไหมเนี่ยวันเนี้ย เขามอบรถบ้านกันด้วยนะ ขอบคุณพี่กวางนะคะสวัสดีค่ะพี่เพน
สุดท้ายเป็นควายในบ้านคน
ไปค่ะ พี่จูสวัสดีครับ พี่จุ๊บหรือเปล่าอ่ะฝาก ฝากของกินกับพี่จี๊ดมาให้อ่ะพี่จุ๊บเหรอ ถ้ามาจะได้เจอกันได้เลยเจอกันค่ะอีกยาวเลยเดือนหน้า โอเค รอเสมอ เทเลทับบี้เป็นบล็อกแพงไหมอ่ะพี่กวางขวัญชอบมันมากเลย ขวัญเห็นมันสวยทุกสี เป็นบล็อกแพงไหมอ่ะ เนี่ยโรคจิตเดี๋ยวเริ่มโรคจิตเดี๋ยว <laughs> ชอบเลย เจอกันเลยพี่เจนนี่ลี พี่เปิ้ลสวัสดีครับ ยั่วไม่ได้มาฝนตก เหมือนที่แม่สู่บอกเลยว่าวันที่เจ็ดพายุเข้านะลูกว่ะ ถ้าจะเอามายังไงก็คิดดีๆ เอามาไม่เอามาอย่างเงี้ย เดี๋ยวลูกไม่สบาย ว้ายมีโดมด้วยเหรอว้ายไม่ได้เอามาแล้วว่า หลายใบเทาอยู่ คือไงอ่ะ คืออะไรอ่ะพี่พี่หนึ่งหลายใบเทา สวัสดี